ช่วงนี้นะท่านผู้ชมคะเราจะไปติดตามช่วงของสถานีงานเข้า สถานีงานเข้าเรามีนะคะก๋วยเตี๋ยวหลอดเจ้าอร่อย ที่ถนนวรจักรเป็นสูตรที่เขาบอกว่าโอ้โหเก่าแก่เป็น หกสิบ ปีก็ว่าได้นะคะ สาวแบงค์นะคะลาออกจากธนาคารนะคะหันมาทำธุรกิจก๋วยเตี๋ยวหลอดสร้างรายได้ให้กับครอบครัวไปติดตามรายงานเลยค่ะ
เพราะเครียดจากการทำงานจนเกิดอาการกรดไหลย้อน ชยาการอุสาทโก หรือเปิ้ล อดีตพนักงานธนาคาร จึงตัดสินใจลาออก เพื่อจะเริ่มต้นขายก๋วยเตี๋ยวหลอด ซึ่งเคยวางแผนไว้เมื่อหลายปีมาแล้วว่า สักวันหนึ่งจะยึดเป็นอาชีพเลี้ยงตัวและครอบครัว เพราะเป็นธุรกิจที่ตอบสนองความต้องการขั้นพื้นฐาน
แล้วพอตอนจากจากงานเนี่ยเราก็ศึกษาดูว่าเออตอนนี้นะเศรษฐกิจมันไม่ดีจะขายอะไรก็แล้วแต่ทุกอย่างเนี่ยมีคนขายเยอะหมดแล้วซึ่งคนซื้อมันน้อยแต่ว่าธุรกิจอาหารเนี่ยเราก็มองว่ามันน่าจะเป็นไปได้เพราะยังไงคนเราก็ต้องกินอาหารก็เลยตัดสินใจว่าเราจะลองมาทำก๋วยเตี๋ยวหลอดตัวเนี้ย ค่ะ
เปิ้ลบอกว่าก๋วยเตี๋ยวหลอดที่เธอทำเป็นสูตรดั้งเดิมที่อาม่าและแม่ของสามีเคยทำขายย่านวรจักรมานานกว่า หกสิบ ปี และเลิกกิจการไปหลังจากลูกๆเติบโตมีการมีงานทำแล้ว แต่ยังคงทำรับประทานกันภายในครอบครัว ทำให้เธอมีโอกาสได้ฝึกมือในการปรุงเครื่องก๋วยเตี๋ยวหลอดจนได้รสมือเดียวกับที่แม่เคยทำ
เรียนรู้อยู่แล้วค่ะตั้งแต่ก่อนที่จะคิดว่าจะทำขายเพราะว่าตอนเขาทำเนี่ยเขาก็สอนให้เราหัดทำ ค่ะ ก็ฝึกมานานแล้วก่อนที่จะมาทำตรงนี้
สำหรับก๋วยเตี๋ยวหลอดที่เปิ้ลรับสืบทอดมาจะเน้นการตุ๋นเต้าหู้กับหมูสับให้เข้าเครื่องกับน้ำซุปที่ปรุงด้วยเครื่องเทศหลายอย่างจนได้กลิ่นหอมและรสชาติที่กลมกล่อมรวมถึงการคงไว้ซึ่งเคล็ดวิธีดั้งเดิมที่เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเช่นการใช้ถ่านในการตุ๋นหลังจากปรุงด้วยเตาแก๊สมาแล้วครั้งหนึ่ง
สำหรับก๋วยเตี๋ยวหลอดที่น้องเปิ้ลทำออกมาจำหน่ายนะคะ ยังคงใช้กรรมวิธีเดียวกันกับที่อาม่าเคยทำมาค่ะด้วยการนึ่งเส้นก๋วยเตี๋ยวลงไปในเข่งไม้ไผ่นี้นะคะ วิธีการนี้ค่ะไม่เพียงแต่จะทำให้ความร้อนถูกส่งผ่านไปยังเส้นก๋วยเตี๋ยวได้อย่างทั่วถึงเท่านั้นค่ะ แต่ยังทำให้มีกลิ่นหอมของไม้ไผ่นะคะ ผสมลงไปในตัวเส้นและก็กุ้งที่ผสมลงไปอีกด้วยค่ะ
แม้การนึ่งเส้นใส่เข่งจะเพิ่มขั้นตอนในการทำก๋วยเตี๋ยวหลอด แต่เปิ้ลก็บอกว่าเป็นเคล็ดวิธีที่จะทำให้เส้น กุ้ง และไม้ไผ่ส่งกลิ่นถึงกันได้ รวมทั้งยังช่วยกะปริมาณให้คงที่สำหรับการตักเครื่อง เช่นกระเทียมเจียว เห็ดหอม และเต้าหู้ตุ๋นหมูสับ เพื่อให้ได้ความพอเหมาะพอดีกันในแต่ละชาม
คือมีพวกเนื้อหมูครับคือมันเนื้อหมูมันจะจะนิ่มกว่าที่อื่นครับแล้วแล้วก็ช่วงผักเนี่ยเครื่องเคียงมันจะมันจะไม่เหมือนที่อื่นครับมันเหมือนมันจะ มันจะลงตัวกว่าที่อื่นครับแล้วก็เส้นเนี่ยส่วนเส้นมันจะนิ่มกว่า คือเส้นบางที่เนี่ยมันจะแข็งแต่ที่นี่มันจะนิ่มกว่าคือมันจะเข้ากับหมูพอดีอย่างเงี้ยครับผม
<laughs> ปัจจุบันเปิ้ลเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวหลอดอยู่ที่ตลาดดอนหวายจังหวัดนครปฐมโดยจำหน่ายชามละสามสิบบาทซึ่งเป็นราคาที่สูงกว่าอาม่าและแม่เคยขายมา แต่ก็เป็นราคาตามค่าเงินที่ลดลงไปเรื่อยๆแต่มรดกทางอาชีพที่ถ่ายทอดกันมาจากบรรพบุรุษกลับยังคงดำรงคุณค่าอยู่เพื่อให้ลูกหลานได้ใช้ในการประกอบอาชีพต่อไป อรนิต เพชรวงศ์สิริรายงาน